สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวมิถุนและลัคนาราศีมิถุนเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by ครู.A ค่ะ ดิฉันครู.A ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่รับหน้าที่ทำนายดวงชะตาให้กับชาวมิถุนและลัคนาราศีมิถุน ดวง ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ 2564 เป็นการทำนายผ่านไพ่ทาโร่นะคะทำนายดวงให้กับชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาจนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ และชาวลัคนาราศีมิถุนที่ได้จากการเอาเวลาตกฟากไปผูกดวงนะคะ ก็จะได้ลัคนาราศีมาค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายที่ครบเครื่องค่ะ ครบทุกเรื่องการเงิน โชคลาภการงาน ความรัก สุขภาพ และการเดินทาง ผ่านการทำนายด้วยพลังงานแห่งจักรวาลส่งผ่านหน้าไพ่ทาโร่และดิฉันอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกนี้สู่คุณค่ะ เป็นทั้งคำทำนายและคำเตือนหรือคำให้การปรึกษาแนะนำนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นพลังบวกที่จะมอบให้กับคุณเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมในคลิปนี้นะคะเอาละค่ะดิฉันขอเป็นตัวแทนของชาวมิถุนและลัคนาราศีมิถุน แต่บอกก่อนว่าดิฉันเป็นคนชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ทำนายดวงครึ่งปีหลังของ 2564 ค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ช่วยทำนายดวงชะตาของชาวมิถุน ราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนนะคะ โดยดิฉันจะเป็นตัวแทนของชาวมิถุนเลือกไพ่ทำนาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ 10 ใบแล้ว วางไพ่เพื่อทำนายแบบมาตรฐาน Celtic Cross นะคะ ของการทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี ใบแรก Queen of Cups ใบที่ 2 Queen of Swords ใบที่ 3 Four of Pentacles ใบที่ 4 Two of Swords ใบที่ 5 The Emperor ใบที่ 6 Nine of Swords ใบที่ 7 Two of Pentacles ใบที่ 8 King of Swords ใบที่ 9 Queen of Wands และใบที่ 10 The Moon ค่ะ การทำนายนะคะไพ่ใบแรกตัวตนเจ้าของดวงชะตาชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนได้ไพ่ Queen of Cups ไพ่ของผู้หญิงที่มีความรักเป็นผู้หญิงที่ชอบอยู่กับบ้านชอบทำงานบ้านชอบทำงาน DIY รักบ้านรักครอบครัวดูแลสามีดูแลบุตรบริวารนะคะเป็นคนที่ เป็นที่รักของครอบครัวดังนั้นทายได้ว่านะคะทำนายได้ว่าชาวราศีมิถุนและชาวลัคนาราศีมิถุนดวงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะผูกพันกับบ้านผูกพันกับคนในบ้านนะคะเป็นที่รักของคนในครอบครัวเพราะตัวคุณจะต้องดูแลให้ความรักนะคะให้กับทุกคนในครอบครัวเป็นขวัญใจนะคะของคนในบ้านเป็นคนที่เป็นที่พึ่งเป็นเปรียบเหมือนล่มโพล่มไทรเป็นที่พึ่งของคนในบ้านมีความรับผิดชอบสูงจะต้องดูแลทั้งลูกเต้าบริวารแล้วก็ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่คุณน่ะจะต้องดูแลทุกคนให้อยู่สุขสบายนะคะดูแลสารทุกข์สุขดิบอาหารการกินความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณถึงเป็นขวัญใจเป็นที่รักของทุกคนในบ้านเพราะคุณดูแลทุกคนในบ้านนั่นเองค่ะ แต่ด้วยความรักนะคะดูแลด้วยความรักด้วยหน้าที่นะคะต่อไปค่ะสถานการณ์รอบๆตัวคุณได้ไพ่ Queen of Swords ไพ่ที่ เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะนอกจากคุณจะได้ไพ่ Queen of Cups แล้วนะคะคุณยังได้ไพ่ตัวนี้หมายความว่าเรื่องราวต่างๆภายในบ้านคุณเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบนะคะดูแลทุกคนมีภาระใหญ่หลวงมากที่คุณจะต้องมาคอยหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะเป็นที่พึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนั่นเองนะคะดวงเกิดมาจะต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ให้นกให้แมลงให้สัตว์เล็กๆได้มาอาศัยร่มโพล่มไทรนั่นเองคุณเป็นหลักของครอบครัวคุณดูแลทุกคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณถึงเป็นที่รักของคนในครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะสี่เหรียญสถานการณ์นี้นะคะบ่งบอกว่าในครึ่งปีหลังคุณจะต้อง save เงิน save money เก็บเงินค่ะเพราะมีเรื่องหลายๆอย่างในอนาคตที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินดังนั้นนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ดูแลบริหารจัดการวางแผนเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆและเก็บเงินสดเอาไว้ให้ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นหลักประกันอนาคตที่ปลอดภัยนะคะที่เซฟของคุณมากๆและของคนในครอบครัวด้วยเพราะคุณเป็นหลักของครอบครัวดังนั้นหาเงินมาได้ เก็บเงินให้ได้เยอะๆพยายามที่จะมัธยัสถ์อดออมและประหยัดให้มากๆค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะในอนาคตของตัวคุณและครอบครัวนั่นเองไพ่บอกว่าถึงเวลาที่จะต้องมา save money เก็บเงินแล้วนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้2ดาบเกิดขึ้นมานะคะ จะมีข่าวจากทางไกลมาค่ะใครที่มีญาติหรือคนที่รู้จักหรือคนที่ผูกพันต่างๆนะคะอยู่ต่างประเทศทางไกลจะมีข่าวข่าวจากทางไกลมานะคะอาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ไม่ทราบนะคะแต่คุณจะได้รับข่าวคราวการติดต่อจากคนทางไกลค่ะ The Emperor อยู่ในตำแหน่งของบุคคลหรือสถานการณ์ที่เป็นปัญหา ระวังนะคะจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีปัญหากับเจ้านายนะคะระวังตัวเอาไว้ให้มากๆเลยนะคะอย่า ทำอะไรที่เป็นการขวางหูขวางตาหรือขัดแข้งขัดขาเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่แม้แต่คนในบ้านนะคะพยายามอย่าขัดใจคุณพ่อคุณแม่นะคะญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านเพราะว่ามันมีดวงที่จะขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ The Emperor แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจหรือเจ้านายของเรานั่นเองนะคะแม้แต่ในที่ทำงานอาจจะมีเรื่องหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยจะไปขัดใจหรือขวางหูขวางตาเจ้านายได้ต้องระมัดระวังตัวให้มากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่เราจะไปมีเรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายและ สั่นคลอนความมั่นคงนะคะ ชีวิตและหน้าที่การงานของเราทะเลาะกับผู้ใหญ่ในบ้านก็ไม่สบายใจนะคะเป็นทุกข์อยู่ไม่สุขแม้แต่อยู่บ้านเราก็อยู่ไม่สุขดังนั้นอย่าไปขัดแย้งเลยค่ะอห่อหมกไปได้หรือว่าเอาหนูเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไม่ต้องไปแบบฟังอะไรมากก็ได้อย่าไปใส่ใจถ้าไม่พอใจก็ลุกหนีมาซะอย่าไปแบบกระแทกเสียงหรือว่าทำอะไรให้เป็นการขัดใจหรือขัดคอผู้หลักผู้ใหญ่เลยดวงมีเรื่องขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะยิ่งในที่ทำงานยิ่งไปใหญ่เลยนะคะนี่ก็ใกล้สิ้นปีละเดี๋ยวจะไม่ได้โบนัสเดี๋ยวจะไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอย่าไปขัดใจผู้ใหญ่เนาะดวงมันมีนะคะต้องระมัดระวังไพ่เตือนมาแล้วอย่าขัดใจผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะคะอนาคตน่าเป็นห่วงมากๆเลยมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องปวดหัวนะคะมีเรื่องเครียดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยต้องระมัดระวังมันจะเป็นช่วงที่เรามีเคราะห์เนาะเคราะห์ในที่นี้หมายถึงมีทุกข์นะคะจะมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องกังวลใจ ให้กวนหัวเข้ามาในช่วงนี้นะคะ วิธีการก็คือเตรียมตัวตั้งรับนะคะว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดทุกข์มันจะเกิดนะคะบางทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราไม่ทันได้ตั้งตัวหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของทุกข์เนี่ยกับสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของโลกมีทุกข์ก็ต้องมีสุข มีสุขก็ต้องมีทุกข์ดังนั้นช่างมันเถอะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอย่าไปเครียดเดี๋ยวเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะคะ อย่าไปคิดมากคิดมากไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะมีปัญหาก็แก้ไปถ้าแก้ไม่ได้ก็วางมันไว้หลับซะไปทำอย่างอื่นซะพรุ่งนี้ก็เช้า วันนี้กับพรุ่งนี้มันไม่เหมือนกันค่ะ วันนี้ปัญหาแก้ไม่ได้เอาวางไว้ก่อนนะคะไปทำอย่างอื่นให้ลืมๆให้คลายเครียดไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาแก้ใหม่พรุ่งนี้เราอาจจะเจอทางออกนะคะพรุ่งนี้อาจจะมีคนมาช่วยเราออกจากปัญหาพรุ่งนี้สถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะไม่มีอะไรจีรังและยั่งยืนแม้แต่ปัญหาก็ไม่มีจีรังยั่งยืนนะคะมีปัญหาได้ก็หมดปัญหาได้เหมือนกันช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากนะคะต่อไปค่ะไพ่2เหรียญไพ่2เหรียญเกิดขึ้นมาในตำแหน่งที่มันเป็นในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคนะคะหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของการหมุนเงินหมุนเงินในที่นี้ไม่ได้ดีนะคะหมุนเงินในที่นี้หมายถึงมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเขาถึงได้บอกให้คุณเนี่ยเก็บเงินเอาไว้ในช่วงต้นมือใช่ไหมคะเวลาที่ทายแรกๆเนี่ยบอกให้คุณเก็บเงินไว้เพราะในอนาคตคุณมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะมีการหมุนเงินมากเงินเข้ามาไม่ได้เก็บเงินเข้ามาจะต้องมีช่องใช้จ่ายออกไปหมดเปลืองไปนะคะดังนั้นจะมีเรื่องใช้จ่ายบางทีการใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องใช้อะนะคะเช่นรถเสียก็ต้องซ่อมก็ต้องจ่ายเงินละใช่ไหมคะค่าเทอมลูกถึงเวลาก็ต้องไปจ่ายใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่จะต้องจ่ายค่าบ้านจ่ายค่ารถจ่ายค่าภาระต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วมันยังมีแบบขาจรที่เข้ามาด้วยนะคะขาประจำก็ต้องจ่ายแล้วขาจร เข้ามาก็ต้องจ่ายดังนั้นนะคะการจ่ายเงินของคุณมีช่องใช้ช่วงแรกๆเก็บเงินได้เก็บเงินไว้ถึงเวลาจ่ายเราจะได้มีจ่ายไม่เดือดร้อนไม่ต้องไปเดือดร้อนขอยืมเงินใครขอความช่วยเหลือจากใครนะคะเอาเงินที่เรามีเนี่ยแหละมาใช้มาจ่ายนะคะอย่างน้อยๆเราก็สบายใจไม่ต้องบากหน้าไปขอยืมใครหรือต้องไปยืมเงินกู้นอกระบบให้ต้อง เป็นทุกข์หนักกว่าเดิมนะคะดังนั้นมีเงินก็เก็บไว้ถึงเวลาจะได้ใช้จ่ายมีใช้มีจ่ายไม่เดือดร้อนไม่ต้องไปขอพึ่งใครนะคะแล้วก็ต้องเดือดร้อนตามมาทีหลังนะคะเรื่องโอกาสใช้มันมีนะคะดังนั้นก็ต้องรู้จักมัธยัสถ์อดออมเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ ต่อไปค่ะไพ่ King of Swords นะคะไพ่ King of Swords มาพร้อมกับ Queen of Swords เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น double ความ strong เลยนะคะคุณจะเป็นคนที่มีความเก่งกาจสามารถมากๆเลยเก่งกาจยังไง คุณแก้ปัญหาเก่ง นะคะเวลามีอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมนะคะมีประสบการณ์เยอะคุณจะแก้ปัญหาเก่งนะคะคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากนะคะโดยเฉพาะเรื่องของงานการต่างๆนะคะคุณอยู่ในระดับหัวหน้างานคุณอยู่ในระดับที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญเก่งนะคะถ้าคุณไม่เป็นหัวหน้าคุณก็จะรู้เยอะรู้จริงในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณดังนั้นเวลาใครมีปัญหาในเรื่องสายงานต่างๆก็จะมักจะมาให้คุณเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาคุณจึงเป็นคนสำคัญในที่ทำงานนะคะในที่ทำงานคุณเป็นคนที่เก่งมากๆคุณเป็นคนที่รู้เรื่องของการทำงานได้ดีมากๆนะคะแล้วในเรื่องของครอบครัวก็เหมือนกันนอกจากคุณจะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วนะคะคุณยังเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือทุกคนในครอบครัวเลยค่อนข้างที่จะภาระหนักทีเดียวเลยนะคะใครที่เกิดมาเป็นคนมิถุนเนี่ยคุณมาพร้อมภาระที่ใหญ่ยิ่งมากมาพร้อมกับ ความเก่งและความเข้มแข็งเพราะว่าคุณมีภาระที่จะต้องดูแลผู้คนข้างหลังคุณเนี่ยหมายถึงครอบครัวนะคะค่อนข้างที่จะมาพร้อมกับดวงชะตาที่เกิดมาเลยนะคะมาพร้อมกับภาระแล้วก็ความรับผิดชอบนะคะนี่คือดวงของคนมิถุนนะคะหรือชาวราศีมิถุนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องดูแลครอบครัวจะต้องเป็นเสาหลักนะคะดังนั้นแน่นอนค่ะคุณมิถุนคุณจะต้องเป็นคนที่เก่งนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะช่วยพยุงนะคะแบกรับ ภาระแม้แต่ในที่ทำงานคุณก็จะต้องเป็นในระดับที่จะต้องพาองค์กรไปได้เป็นกลไกสำคัญเลยนะคะที่จะพาองค์กรเนี่ยไปได้นะคะถือว่าคุณเป็นคนที่สุดยอดคนหนึ่งนะคะสำหรับชาวมิถุนเป็นคนเก่งนั่นเองค่ะQueen of Wands มีแต่ไพ่การไพ่งานทั้งนั้นเลยไพ่ความรักไม่ออกเลยนะคะเดี๋ยวจะก็ต้องขอดูเพิ่มละ ในเรื่องการงานเนี่ยแม้แต่ความคิดของคุณนะคะคุณมิถุนคุณก็คิดแต่เรื่องการงานคุณเป็นคนที่แบบว่าทำงานworkaholic มากเลยเป็นคนที่แบบว่า ติดงานติดการมากแม้แต่ในความคิดของคุณคุณยังคิดถึงความก้าวหน้าคุณยังคิดถึงการบริหารงานหน้าที่ของคุณนะคะดังนั้นเนี่ยความรับผิดชอบสูงมากคนมิถุนเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะความรับผิดชอบสูงเนี่ยมันมาพร้อมกับความเครียดนะคะสิ่งที่ทำให้คุณเครียดมันถึงเกิดขึ้นไงคะเพราะคุณมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากคุณถึงเป็นคนเครียดง่ายนะคะดังนั้นคุณมิถุนคะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนทำงานดีคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะเป็นที่พึ่งของทุกๆคนดังนั้นคุณต้องรักษาตัวเองรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะอย่าเครียดอย่าเครียดมากปล่อยวางบ้างนะคะอย่างที่บอกไปว่าให้ทำยังไงดังนั้นคุณมิถุนจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะรีแลกซ์ตัวเองได้ผ่อนคลายตัวเองได้นะคะเพื่อที่คุณจะได้เป็นที่พึ่งของคนอื่นๆไปได้อีกยาวนานสร้างสมบุญบารมีไว้นะคะแล้วคุณก็จะได้ ผลตอบแทนคนทุกคนนะคะถ้าคุณเป็นที่พึ่งของคนอื่นๆแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณในเมื่อคุณเป็นคนที่มีคุณค่าคุณก็จะเป็นคนที่สำคัญของคนอื่นๆนะคะของทุกคนเลยของคนในครอบครัวของเพื่อนฝูงของที่ทำงานนะคะของเจ้านายดังนั้นคุณจะเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็นคนไม่มีคุณค่าคุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ตัวเล็กมากนะคะคุณจะไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นความเป็นตัวตนของชาวมิถุนคือการที่คุณอยู่ในที่ที่คุณมีคนน่ะเห็นคุณค่าของตัวคุณคุณจะแฮปปี้คุณจะมีความสุขอันนี้ตามดวงนะตามดวงคุณจะเป็นคนแบบนี้ก็คือจะต้องเป็นคนที่สำคัญเป็นคนที่คนรอบข้างในครอบครัวหรือในที่ทำงานหรือในสังคมของคุณน่ะเห็นคุณค่าของคุณแล้วคุณจะแฮปปี้คุณจะมีความสุขนะคะการที่คนอื่นจะเห็นคุณค่าของคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นประโยชน์ต่อเขานะคะดังนั้นคุณทำถูกแล้วนะคะการที่คุณเป็นคนที่ ทำงานหนักคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงคุณเป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวแล้วก็ทำงานเก่งในที่ทำงานคุณก็เก่งช่วยเหลือคนอื่นๆได้ดังนั้นคุณก็จะ มีความสุขเพราะคุณเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับทุกคนแล้วทุกคนก็จะเห็นคุณค่าของคุณนะคะเอาละค่ะมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือ The Moon นะคะ The Moon แปลว่าความวิตกกังวลนะคะความวิตกกังวลมันจะเกิดขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นดวงที่จะต้องมีเคราะห์มีเรื่องของความกลุ้มใจนะคะมีเรื่องของความทุกข์ใจเรื่องอย่างอื่นไม่มีนะอุบัติเหตุหกล้มเลือดตกยางออกโรคภัยไข้เจ็บไม่มี มีแต่เรื่องของความคิดทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเรื่องของความคิดความกังวลใจนอนไม่หลับคิดมากทุกข์ใจอันนี้จะเป็นดวงของคุณมิถุนในช่วงครึ่งปีหลังนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าดวงตกไหมดวงตกในเรื่องของภาวะจิตใจนะคะไพ่เดอะมูนบางทีมันก็เป็นสิ่งเร้นลับนะไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณเนี่ยไป ไหว้พระ การทำจิตใจให้สงบเป็นวิถีทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณน่ะคลายทุกข์ได้คลายความกังวลได้นะคะไปนั่งสมาธิศึกษาจิตใจของตัวเองโฟกัสกับ ลมหายใจเป็นการรีแลกซ์เป็นการผ่อนคลายและเป็นการสร้างพลังให้กับตัวเองทำให้เราเนี่ยมีพลังจิตที่เข้มแข็งแล้วอะไรที่มันจะมากระทบเราเนี่ยมันจะกระทบได้ยากนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะเป็นประจำจะช่วยทำให้คุณน่ะสบายใจขึ้นแล้วคุณจะได้มีพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะดังนั้นเนี่ยไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นมาบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของความเร้นลับสิ่งที่มองไม่เห็นที่เข้ามากวนดวงชะตาของคุณทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลทุกข์ใจเศร้าใจเดี๋ยวมันจะกลายเป็นซึมเศร้าไปได้ถ้าคุณปล่อยไว้นะคุณต้องพยายามที่จะ control ความรู้สึกความคิดของคุณให้ได้นะคะแล้วก็ไหว้พระภูมิเจ้าที่ด้วยนะคะขอให้เขาเนี่ยช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองคุณและคนในบ้านให้อยู่ดีมีสุขปลอดภัยนะคะอะไรที่มันไม่ดีมันจะได้ไม่ต้องมาเข้าบ้านมาทำให้คุณนอนไม่หลับทำให้คุณต้องกลุ้มใจเวลากลางคืนนะคะลองทำดูไม่ลองไม่รู้เนาะของอย่างนี้ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะคะมันก็เป็นพลังงานหนึ่งนะไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ อย่างคุณมาดูไพ่ทาโร่มันก็เป็นพลังงานจากจักรวาลเหมือนกันที่มาบอกมาแนะนำมาทำนายให้กับคุณนะคะเอาละค่ะดูว่าเรามาเช็คว่าเรื่องราวต่างๆที่ไพ่ได้บอกเนี่ยครบหมดหรือยังเรื่องของการเงินและโชคลาภบอกแต่เรื่องให้เก็บเงิน แล้วก็เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะดังนั้นเดี๋ยวจะขอไพ่เพิ่มทำนายเพิ่มนะคะว่าในเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวมิถุนเนี่ยจะมีมาจากด้านไหนบ้าง เรื่องของการเงินนะคะอาจจะได้รับการสนับสนุน support ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้ใหญ่ใจดีบางคนนะคะอาจจะมาช่วยคุณนะในเรื่องของการเงินสนับสนุนใครที่มีความสัมพันธ์อันดีกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะลักษณะของ King of Cups คือคนที่ มีเสน่ห์จะว่าเจ้าชู้ก็ได้นะเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาดีแต่งตัวดีมีน้ำใจและเขาใจดีด้วยนะคะ ใครบางคนที่เป็นชาวมิถุนอาจจะมีโชคการเงินด้วยการ support สนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีที่มีเสน่ห์คนนี้นะคะการเงินจะมีจากด้านไหนอีกบ้างการเงินโชคลาภจะมีจากด้านไหนอีกบ้างมีแต่เรื่องเสียเงินเรื่องหนี้อีกแล้วอ่ะคุณมิถุนคุณมีหนี้นะคะคุณจะต้องใช้เงินใช้หนี้โอ้ยตายละไม่อยากได้เลยเนี่ย การเงินน่ะเงินอย่างอื่นน่ะโชคลาภมีบ้างไหม เงินไม่ค่อยออกจริงๆเลยคุณมิถุนนะคะเนี่ยก็เป็นอันนี้อีกแล้วนะคะ King of Cups คุณมิถุนเนี่ยจะเป็นคนที่มักจะมี คนที่หน้าตาดีนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเขาก็เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะนี่เป็นดวงเนาะดวงของชาวมิถุนอ่ะขออีกสักใบสิคะ ขออีกสักใบในเรื่องของการเงิน โอ้ยมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของการเงินของชาวมิถุนน่ะเงินที่หามาได้ในครึ่งปีนี้เก็บไว้เก็บเอาไว้พยายามอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่จำเป็นเพื่อที่จะเอามาจ่าย ในเวลาที่คุณจะต้องถึงเวลาเสียเงินก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีหนี้คุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องเสียเงินเยอะมากเลยในครึ่งปีหลังนี้นะคะอ่ะต่อไปเรื่องของ ความรักบ้างความรัก ขอไพ่ทำนายเรื่องของความรักบ้างของชาวมิถุน โอ้ความรักบางคนเลิกกันบางคนหย่ากันบางคนแยกกันอยู่นะคะความรักของชาวมิถุนค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวเลยบางคู่เลิกกันบางคู่หย่ากันบางคู่แยกกันนะคะบางคู่หายไปคนรักหายไปเฉยๆเลยนะคะก็มีนะต่อไปน่ะอีกแล้วอกหักถูกทิ้งถูกเทหรือคุณมิถุนเบื่อหน่ายอยากอยู่คนเดียวหักอกเททิ้งเขาก็ได้นะคะ บางคนนะบางคนไม่ใช่ทุกคนนะคะการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมๆทั่วๆไปบางเรื่องอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะขอเรื่องของความรักอีกสักเรื่องสิ บางคนกำลังดูใจกันอยู่นะคะกำลังดูใจกันอยู่กำลังเดินทางไปด้วยการศึกษากันอยู่นะคะกำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันก็มีนะคะอีกสักเรื่องหนึ่ง คุณมิถุนบางคนนะคะคุณมีแฟนคุณมีคนรักที่อายุน้อยกว่านะคะหรือก็เป็นคนที่คบกันมานานและเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กก็มีนะคะหรือบางคนแฟนเก่านะคะอาจจะกลับมา return นะความรักของคุณมิถุนบางคนนะคะบางคู่แฟนเก่าอาจจะกลับมา return นะคะกลายเป็นถ่านไฟเก่าก็ได้ค่ะเรื่องความรักผ่านไปต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของ การงานของชาวมิถุนเนี่ยก็คือเด่นมากในเรื่องของการงานเนาะไพ่ออกละการงานของคุณราบรื่น การงานเป็นไปได้ด้วยดีนะคะมีความ กระตือรือร้นมีความรับผิดชอบนะคะสูงในเรื่องของธุรกิจการงานขอดูการงานเพิ่มอีกสักใบสิ การงานคุณจะต้องใช้สติปัญญานะคะ คุณจะต้องใช้สติปัญญาและสมาธิและสติมากๆเลยนะคะความรู้ความสามารถค่อนข้างสูงทีเดียวเลยในเรื่องของการงานของคุณนะคะการงานที่จะต้องอาจจะเป็นเรื่องของวิชาการก็ได้นะคะการงานจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอาจจะย้ายงานใหม่นะคะ ย้ายงานใหม่ย้ายที่ทำงานนะคะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่นะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะเอาละ มีปัญหาอะไรชนะหมดเลยคุณเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในเรื่องของการงานเพราะความเก่งความสามารถเฉพาะตัวของคุณนั่นเองเอาเป็นว่าการงานของคุณดีมากๆคุณมิถุนคะคุณจะเป็นลักษณะประเภท Lucky in Game นะคะ Lucky in Game แต่ว่า Unlucky in Love เนาะโอเคต่อไปในเรื่องของสุขภาพก็แล้วกันนะคะสุขภาพของชาวมิถุนจะเป็นอย่างไรโอ้สุขภาพของชาวมิถุนแข็งแรงนะคะถ้าคุณดูแลสุขภาพมาดีโดยตลอดคุณจะแข็งแรงนะคะสุขภาพแข็งแรงดีเรื่องของสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรนะคะเดินทางได้เรื่อยๆเลยนะคะสุขภาพแข็งแรงมากขอสุขภาพอีกสักใบหนึ่ง โอ้ไม่มีปัญหาชาวมิถุนคะสุขภาพของคุณแข็งแรงดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรที่รุนแรงเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดมีโรคร้ายอุบัติเหตุไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นสุขภาพชาวมิถุนแข็งแรงดีไม่มีปัญหาต่อไปการเดินทางค่ะสำหรับเรื่องการเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้างของชาวมิถุนโอ้ยคุณจะมีโชคจากการเดินทางนะคะชาวมิถุนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคะเวลาเดินทางไปไหนนะคะซื้อเลขโรงแรมเลขห้องหรือเลขรถอะไรก็ได้นะคะซื้อติดไว้บ้างคุณจะมีโชคจากการเดินทางค่ะ การเดินทางการเดินทางนะคะอาจจะมีปัญหารถเสียหรือว่าไปล่าช้านะคะหรือว่าไปแล้วมันมีปัญหาขลุกขลุกขลักขลักบ้างนะคะการเดินทาง ต่อไปเสร็จแล้วได้ไพ่ The Empress อำนาจวาสนายิ่งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางของคุณถ้าไปทำธุระไปติดต่อธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จนะคะมีคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีดุจดั่ง The Empress ดุจดั่งราชินีเลยนะคะไปติดต่องานสำเร็จเดินทางไปไหนที่เกี่ยวกับเรื่องของ การงานธุรกิจประสบความสำเร็จดีค่ะ เอาละค่ะก็คงจะครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องนะคะการเงินโชคลาภความรัก การงานนะคะแล้วก็สุขภาพการเดินทางครบทุกเรื่องแล้วนะคะจากการทำนายไพ่ทาโร่คำทำนายใดที่เป็นคำทำนายที่ดีรับเอาไว้เป็นกำลังใจนะคะรับพลังงานบวกเข้าไว้แต่ถ้าคำทำนายไหนที่เป็นคำทำนายที่คุณไม่ชอบนะคะก็ปล่อยผ่านมันไปและคำทำนายไหนที่เป็นคำแนะนำนะคะก็รับไว้พิจารณานะคะเพราะว่าการที่เราจะป้องกันอะไรไว้ก่อนในชีวิตของเราเนี่ยมันย่อมดีกว่าการที่เราจะต้องมาคอยเสียเวลาแก้ไขปัญหาแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะคะก็ป้องกันดีกว่าแก้ไขนั่นเองนะคะเอาละค่ะ ดิฉัน ครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ได้ทำหน้าที่อ่านไพ่ทาโร่สื่อพลังงานบวกให้กับคุณมิถุนนะคะและคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสื่อพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะส่งพลังงานมาถึงคุณให้กำลังใจและชี้แนะแนวทางให้กับชาวมิถุนทุกคนครึ่งปีหลัง 64 ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะอะไรที่เป็นการเตือนก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายแรงดวงดีมีโชคนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเนาะอะไรที่มันดีๆนะคะวันนี้ดิฉันครูเอก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามากดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์เข้ามานะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ใส่ใจมีปฏิสัมพันธ์กันกลับมานะคะวันนี้ดิฉันครูเอและ ไพ่ทาโร่นะคะ ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันคลิปหน้าติดตามกันไว้เดี๋ยวเราจะมาสื่อพลังงานบวกนะคะให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าค่ะวันนี้ลากันไปก่อนขอให้คุณทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ